สวัสดีครับ กลับมาพบกันในวันพุธที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะฮะ ผมเข้ามาถึงแล้วนะ ก็วันนี้มาเริ่มกันที่กระรอกร้านปะยะก่อนเลยนะครับ วันนี้ก็มาถึงบ่ายสองเนี่ย ร้อนสุดๆ
วันนี้เลี้ยงเอง อ่าพี่เขาเอามาโชว์พี่เขามี
โอ้ วันนี้มีกระรอกดงปลาจีนเข้าร้านปะยะ
ใช่
ตัวเดียว
มีตัวเดียวแต่ว่า
มีตัวเดียวด้วย อ๋อเข้าตัวเดียว
พี่เขาบอกว่าเลี้ยงเอาไว้
อ๋อ พี่เขาเลี้ยงไว้เหรอ
แต่ว่าถ้าสนใจก็คุยกันได้ ใช่ไหมคะ
<laughs> เออ พี่เลี้ยงพุงป่องเลยอ่ะ
อ่า อือหือ
อันนี้ก็เหมือนกัน
อ้วนตุ๊บเลย
อันนี้ก็เชื่องนะ
โอ้โหนี่ตัวใหญ่
อ๋อ นี่ตัวใหญ่ทำเชื่อง
ตัวใหญ่
อ่า
อันนี้ถ้าสนใจก็คุยกันได้
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ไม่ใช่ปลาจีนเนาะ
อันนี้ของที่ไหนคะ
อันนี้ไม่ใช่ปลาจีนเนาะ
ไม่ใช่ครับการ
การดูดง
การ
ดูดงการนะ สีกับดงปลาจีนนะ คนละสีกันเลยนะครับ ดงปลาจีนสีสวยมาก
เชื่องหมดเลยสามตัวนี้
อืมอ๋อเชื่องหมด
อืม
เชื่องหมดเลย
เลยค่ะพี่
พี่ก็ทำกระรอกดงไซส์ใหญ่เอาไว้นะครับ
ทีละตัวก็ได้ค่ะ
กระรอกดงเชื่องเนี่ย
กลัวเขาหลุด
โอ้ยตัวใหญ่มาก
เชื่องหมดเลย
อ๋อเชื่องหมดเลยอ่า
ฟันมีนะ
เชื่องหมดเลย
ไม่ใช่ไม่มี
อ่าฟันฟันก็มีอยู่
ฟันก็มีนะ พี่เขาไม่ได้ตัดฟันนะ
เขา เขาเงียบเงียบนิดนึงถ้าแต่ว่า
เออ
อืม
เราก็อย่าไปเกรงเขามากนะเพราะว่าเขาก็เหมือนเราเขาจะแทะอาหารกินอย่างเงี้ย
ใช่เขาชอบกินหนอนนกกับ
อืม
กินหนอนนก
จิ้งหรีด
อ๋อพี่เขาให้กินหนอนนกกับ
อ๋อคือไซส์
พอเรา
จิ้งหรีด
ฝึกเขาฝึกเขาเพราะบางตัวจะไม่กินเลย
อ๋อค่ะ
โอ้ย มันทับมันทับ
พี่ทับน้องพี่ทับน้อง
<laughs> มันทับปลาจีนจะมองไม่เห็นเลย
ค่ะ สวยเนาะอ่าพี่แบบ
สวยสวย โทษนะครับราคาขายหน้าร้านเท่าไหร่พี่
เลี้ยงไว้เชื่องนี้
ตัวทำสวยอ่ะ เอ้ย ตัวทำเชื่องเนี่ย
เชื่องเหรอ
ค่ะ
สามพัน
สามพัน
อันอ่า
ก็คือสองตัวเมื่อกี้สามพันเท่ากัน
ไม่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 
อ่าราคาต่างกันด้วย
แล้วแต่ตัว
ก็แล้วแต่เนี่ย
อือหือ
ตัวตัวไหนสามพันพี่
ตัวตัวเดียวครับ
ตัวเนี้ยสามพัน แล้วตัวเมื่อกี้อะฮะ
ครับเหมือนกัน
อ๋ออ๋อ
อ่าราคาเท่ากันสำหรับอันนี้ดงของ
โอเค ราคาเท่ากัน ดงกาญจนบุรี
ดงการแต่ส่วนนี้ดงปลาจีน
แต่ถ้าดงปลาจีนหน้าร้านเท่าไหร่ครับ ถ้าเปิดตอนเนี้ย
เปิดเปิดราคาได้เท่าไหร่คะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดราคาเลย
ของพี่แดง
อ๋อ
ไม่รู้แกแล้วแต่แก
ต้องรอถามปะยะ
อือหือ
ต้องรอปะยะ ปะยะไม่อยู่
จ้ะ
ใช่
อ่า
สีต่างกันมาก
ตัวนี้
เก็บแข็งแรงตัวเนี้ย
เก็บตัวใหญ่
มันก็ไม่กระโดดไม่ดื้อมากนะ
ไม่ดื้อมาก
ไม่ครับ
อืม
ทั้งสามตัว
ทั้งสามตัวเป็นเหมือนกันหมด
เล่นได้หมดเลย
อือหือ
อ่า นี่นะฮะ
มันนิ่งของมันเองนะ
พี่ก็ทำไว้นะ ทั้งหมดสามตัวนะครับ กระรอกดงกาญจนบุรีนะครับ ไม่ได้ตัดฟันใดๆทั้งสิ้นนะ เลี้ยงไว้ให้เชื่องแล้ว เป็นไซส์โตเชื่อง ขายราคาหน้าร้านปะยะอยู่ สามพัน บาท
โอ้
อ๋อ ปะยะมาพอดี
กระรอกไม่มีส่งหมด
อ๋อ กระรอกไม่มี แสดงว่ามีของแค่ประมาณตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าส่งสอง
ปะยะมาพอดีเลย ตัวเนี้ยขายหน้าร้านเท่าไหร่
สามห้าค่ะ
อืม
สามพันห้า อ่า นี่ได้ราคาพอดี
ประมาณเดือน เดือน
อายุประมาณหนึ่งเดือนอ๋อเดือนครึ่งเหรอ
เดือนครึ่งเหรอคะอ่า
สภาพแข็งแรงเนอะ
ตัวผู้ อ้วนตุ๊บเลย <laughs> ท้องเบิ่มเลย
อ้วนอ้วน ท้องใหญ่
นี่นะครับ ดงปลาจีนราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ มีตัวเดียวด้วย
ใช่
อ่า โอเค ถ้าตอนนี้
จอมโศก
หน้าร้านก็ไม่เหลือแล้ว
หน้าร้อนไม่ค่อยได้อะพี่ เพราะว่ามันไม่ค่อยออก
อ๋อ กระรอกหน้าร้อนไม่ค่อยมีแล้ว ตอนนี้ก็คือมีของน้อยแล้ว
ใช่ค่ะมันจะมีจะมีหลุดไซส์ไปเลย ไซส์จะโตเหนือเหนือเยอะๆแล้วก็แล้วก็เล็ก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 
อืม นี่ไงจะมีหลุดไซส์ไปเลย
เล่นมันได้
ปายะบอกตอนเนี้ย มันจะมีไซส์หลุดไซส์ไปเลย คือไซส์เนี่ยจะมาเยอะ
ใช่ค่ะ
หน้าร้อนกระรอกน้อยไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีแล้ว
ไม่ค่อยมีแล้วสีก็ไม่สวยด้วย
อืม
เห็นไหม เล่นได้ทุกคน
อืม กระรอก กระรอกน้อยเริ่มมีน้อยนะครับ เหมือนพี่ พี่ชายบอกที่ที่แล้วเลย หมดรุ่นนะครับ หมดรุ่น อาจจะต้องรอรุ่นใหม่ ผมว่าคงจะ หลังร้อนหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะ ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะมาอีกทีคือเมื่อไหร่ แต่ แต่ยังพอมีนะ เพียงแค่มีน้อยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะ ยังพอมีนะ แต่ชอบ ชอบมันเนี่ย
เพราะว่ากระรอกไม่มี
เหมาะสำหรับคนที่ คือไม่ต้องไปป้อน ไม่ต้องไปดูแลอะไรมากนะครับ ทำ ทำเชื่องให้แล้วเนี่ย
แล้ว
ดงกาญจนบุรี ตัวอย่างใหญ่
จ้ะ เอา
อันนี้ป้ายะให้ดูกระรอกแดงที่มาต่างที่
ไม่ใช่กระรอกสวน
เออกระรอกสวนเหรอ
อ่าใช่
นึกว่ากระรอกแดงเห็นใต้ท้องอ่า
ไม่ใช่แดงอ่า
อันนี้มาจาก
พัน
สุพรรณ
สุพรรณ อันนี้มาจากราชบุรี
ราชบุรีอ่า
คนละสีกันเลยนะฮะ
ดูดิ
สายพันธุ์เดียวกัน
สุพรรณกับราชบุรี
เนี่ยดู
อ๋อ
สีเขาไม่เหมือนกัน
อืม
หางมันไม่เหมือนกัน
อันนี้กระรอกสวนใช่ไหมตกลงอ๋อ
กระรอกสวน
ผมนึกว่ากระรอกแดงว่าสีค่อนข้างสด
ใช่ใช่ตอนแรกก็ก็เอะใจว่าเป็นแดงหรือเปล่าอ่
เออ ใช่
สวนสวน
อ๋อ เป็นกระรอกสวนต่างที่มานะ
า
สุพรรณกับราชบุรีคนละสีกันเลยนะครับเนี่ย
ค่ะสวยเลยค่ะ
สวย สุพรรณสวย ถ้าบอกว่าแดงก็เชื่อนะ
อ่า ใช่เพราะว่าหางแดงมากออกออกแดงเลย
หางแดงเออ ยังเข้าใจผิดว่าเป็นกระรอกแดงเลย
ออกส้มส้มอ๋อ
อ๋อ ตัวจะออกสีส้มๆ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยใต้ท้องเขา
เออ ผมยังนึกว่าเป็นกระรอกแดงเลยตอนแรก
ไซส์เพิ่งลืมตาเลยนะคะ
แดงต้องเป็นอย่างนี้
ไซส์เพิ่งลืมตา
อ่า
แดงอย่างนี้เห็นนะ
อ๋ออันนี้อันนี้แดงเข้ม
สีดำเห็นนะอันนี้แดงจะเข้มกว่ากันเห็นนะ
อือหือ
คนละสีเลยเห็นนะ
อืม
เพราะเพราะหางเขาจะดำ
สีเขียวอันนี้ออกสีเขียว
เหมือนกัน เขาหางดำเหมือนกันเลยเนี่ยเออ
อ่า
หางดำปลายปลายไม่เหมือนกันสีไม่
อือหือ
แต่อันนี้เป็นแดงใช่ไหมครับ
เหมือนกัน อันนี้แดงอันนี้ออกเขียว
อ๋อ อันนี้ออกเขียว
อืม
นะออกเขียว
ๆอืม อ่า มาต่อกันที่ร้านกระรอกพี่โอนะครับ เออ นอนหงายชฎา โอ้ย ตัวทำเชื่องก็มีพี่โอ
อ่าดง
ดง
อ่าดงของที่ไหนคะของพี่โอ ดงเพชร
ดงเพชร
อือหือ
อ๋อ อ๋อ นี่ลูกเล็กเลย อันนี้ลูกน้อย ดงเพชรเหมือนกันใช่ไหมครับ
โอ้
อืม ของพี่โอเป็นดงเพชรนะครับ
<laughs> ตามมือพี่โอ
เออ มันเกาะแต่มือพี่โอ <laughs> อ๋อ พี่โอมีแดง มีแดงไซส์สวยด้วย มีเผือก อ๋อ นี่ข้างบนไซส์สวยเลย เทาท้องขาว แดงท้องขาว ร้านพี่โอยังพอมีอยู่นะครับเนี่ย
อ่าค่ะมีมีเข้ามาเยอะอยู่ค่ะ แล้วก็ออกไปแล้วบ้าง
อืม อ๋อ แสดงว่ายังพอหาของได้
ยังพอได้
อ่า ยังพอหาของได้ ร้านพี่โอ โอ้ยทำกรงใหม่นี่พ่นสีใหม่หมดเลย กระรอกสวน อ๋อ มีด้วยนี่อยู่ในกล่อง โอ้กระรอกวิ่ง
ไซส์สวยวันนี้สวนจะไม่มี
อ๋อ สวนไม่ สวนไม่มีไซส์สวยเหรอ
ใช่จะมีเป็นไซส์ใหญ่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ รอดูของเข้าอีกที
นี่จะเป็นไซส์วิ่งทั้งกรงเลยนะครับเนี่ย น่าจะสัก สองสามเดือนนะ ผมว่าน่าจะอายุประมาณ เกือบเอ่อสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนนะครับ ไซส์วิ่งนี้ อืม แดงพี่โอไซส์สวยเนาะ อันนี้เป็นเป็นไซส์สวยเลยเนาะ
เป็นคู่นะคะ รับไปหนึ่งคู่ตัวผู้ตัวเมีย
อ๋ออันนี้พี่หนันเอาแล้วอ๋อคู่ผู้เมีย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ สีดีนะ
อ่า ดีไหมคะ
แดงสีดีเลย อันนี้พี่หนัน
แสงเขาสวยมาก
แล้วคู่นี้คือ
ค่ะ อันนั้นดงที่พี่โอให้ดูเมื่อกี้ค่ะ
ดง อ๋อดง อ๋อ
ค่ะ เพชร
โอ้ เทาท้องขาว
ค่ะ
ไซส์สวยเหมือนกัน
เกาะมือไซส์ยังเกาะมือ
ติดมือเนาะ
ใช่
ติดมือมากเลย
ไซส์สวยจะติดมือนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีน้ำหนักแล้วแหละ
อืม
จะอ้วน
อันนี้เป็นเทาท้องขาวนะครับ
ใช่
ของพี่โอ อันนี้มาจากพื้นที่ไหนครับ เทาท้องขาว อันนี้ไม่แน่ใจใช่ไหมอ๋อ แสดงว่ามาหลายเจ้าเหมือนกันอ่า
มาหลายเจ้า ใช่ ก็อาจจะสับสนเรื่องอันนี้นิดนึง เพราะว่าแต่ละชุดอาจจะไม่ไม่ใช่ที่เดียวกันเนาะ
ไซส์กำลังโอเคเลยเนี่ย
ค่ะ อันนี้เป็นคู่นะคะพี่โอคู่เมีย
อืม คู่ผู้เมียอีกหนึ่งคู่
ค่ะ